สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะไปเปิดกาชากันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ได้รับการอนุเคราะห์ ID มาจากเพื่อนโจ๊กสุดหล่อของผมเองนะครับผมเปิด Legend Gacha นะครับเอาละครับรอบแรกเอาละเรามาดูกันมันจะได้ตัวอะไรนะครับ นอกจากหล่อแล้วจะพกดวงมาด้วยหรือเปล่านะครับผม แม่ก็ไม่ยอมเปิดเสียงนะครับ <laughs> ก็อาจจะเงียบเหงาสักหน่อยนะครับ เอาละตัวแรกนะครับผมโอ้โห7ดาวครับผมบาวครูฝึกทหาร ตัวที่2 6ดาว <laughs> มึงเปิดเร็วเหลือเกินนะไอ้ห่ากูก็พากไม่ทันนี่ครับ โอเคก็เห็นแล้วนะครับก็จะได้7ดาวประมาณ2ตัวนะครับผม เอาละมาอีกรอบนึงเอาคราวนี้ วางบราวน์นักสู้สิงภูไว้นะครับเลเวล1ที่ได้มาเมื่อกี้นะครับผม เอาละเราไปดูกันคราวนี้มันเปิดเสียงแล้วนะครับ มีทั้ง400แน่แหม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เอาละตัวแรก มามันไม่กดข้ามด้วยนะครับ เอาละ ปึ้ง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 ออกมาโกเฟยหงนะครับผม พนักงาน KSM ครับ โอ้โหกบ8ดาว yes เป็ดดร AK เฮ้ย เฮ้ย มึงอะไรนักหนาเนี่ยมึงแบ่งคนอื่นเขาบ้างก็ได้บ้าเอ้ยอิจฉาอิจฉาก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอิจฉา